สวัสดีค่ะมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนิมมีเมนูหอมหวานแสนอร่อยค่ะ ชื่อเมนูว่า Sea Salt Caramel Lava Brownie ค่ะ ชื่อยาวนะคะ แต่ว่าทำไม่ยากค่ะ ก็เมนูตัวนี้นะคะ เราจะมีไส้ลาวาค่ะ เป็นรส Sea Salt Caramel ค่ะ เวลาทานก็ไส้จะไหลเป็นลาวาออกมาเลยน่าทานมากๆค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำเมนู Sea Salt Caramel Lava Brownie กันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ ตัวเนยค่ะ ใส่ลงไปในชามผสมสำหรับเนยนะคะ เราต้องให้เขายังเย็นเสมอนะคะ ไม่งั้นก็เวลาตีแล้วมันจะเละไปหมดเลยค่ะ นะคะ ก็ใส่ลงไปในชาม ถ้าเกิดว่าใครตีมือนะคะ แนะนำว่าเนยให้ทำหั่นเป็นก้อนเล็กๆจะดีกว่านะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ใส่เข้าไป นิมขอใส่น้ำตาลลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตีค่ะ ด้วยความเร็วประมาณปานกลางนะคะ พอตอนนี้นะคะ เนยกับน้ำตาลเริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะ นิมก็จะใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตีต่อจนเข้ากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนยกับน้ำตาลก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ นิมก็จะใส่ไข่ค่ะ ซึ่งไข่ไก่นะคะ แนะนำให้ใส่ทีละฟอง แล้วก็ตีเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ ถ้ามันหล่นลงไป2ก็2ก็ได้ค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ตีทีละฟองดีกว่า เวลาจะใส่ไข่ลดสปีดลงด้วยนะคะ ไม่งั้นไข่กระเด็นเข้าหน้านะคะ ก็ฟองสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างช่วงที่ตีไข่เราจะไม่ตีนานเกินไปนะคะ ไม่งั้นส่วนผสมจะเหลวนะคะ เดี๋ยวนิมจะใส่ตัวแป้งเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากตัวแป้งก่อนเนาะ แป้งทุกอย่างที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือต้องร่อนมาให้เรียบร้อยจากข้างนอกก่อนนะคะ ส่วนผสมของแห้งทุกอย่างใส่ได้เลย นะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะสำหรับกลิ่นวานิลาจริงๆแล้วจะใช้เป็นแบบน้ำหรือแบบผงก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่จะมีเลย ส่วนผงโกโก้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะคะ ตอนสุดท้ายเลย ค่ะเดี๋ยวก็เริ่มปั่นเลย ตอนนี้ก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคืออย่างที่บอกค่ะ บางทีเราใช้โถปาดมันจะไม่ทั่วนะคะ เราต้องใช้ไม้พายช่วยปาดขอบลงมาให้เขาปาดรวม ตรงกลางใบพัดนะคะ มันก็จะใช้พายปาดให้เข้ามาตรงกลางนะคะ เข้ามาให้หมด จากนั้นค่ะก็ใส่ผงโกโก้ค่ะ ใส่ลงไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ปาดให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะใช้สปีดต่ำก่อนเหมือนเดิมนะคะ ไม่งั้นผงแป้งมันจะฟุ้งมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรับเป็นสปีดกลางได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ส่วนพอใส่แป้งแล้วค่ะ เราจะปั่นไม่นานนะคะ ไม่งั้นส่วนผสมจะเละค่ะ แล้วก็ตัวแป้งที่เราร่อนมาแล้วมันจะเข้ากันง่ายอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ นิมก็จะไปใส่พิมพ์ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะใช้เป็นถ้วยคัพเค้กเล็กๆค่ะ เพราะว่าเราจะทำให้มันดูน่ารักๆแล้วก็ลาวาเนี่ยจะไหลออกมาจากถ้วยคัพเค้ก เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ค่ะแล้วตอนนี้นะคะนิมก็จะทำการตักตัวเนื้อนะคะ แป้งค่ะใส่ถ้วยค่ะ วันนี้นิมก็เลือกไซส์เป็นถ้วยคัพเค้กขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าจริงๆก็เลือกแล้วแต่ขนาดที่ชอบกันเลยนะคะ สิ่งที่จะต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสกู๊ปค่ะแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ใช้ช้อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามีสกู๊ปคือเราสามารถเหมือนกะได้พอดีว่าจะเอาเท่าไหร่นะคะ ก็ตักลงไปเลย ประมาณ2สกู๊ปนะคะ ก็เขย่าเขานิดนึงแบบนี้นะคะ ให้เขาแบบลงไปข้างล่าง โอเค ค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นตัวที่เราตัวบราวนี่ที่เราใส่ตัวถ้วยคัพเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลังจากนี้ค่ะนิมก็จะนำไปอบนะคะ ไฟ 190 องศาค่ะ เป็นบนล่างแล้วก็พัดลมนะคะ ใช้เวลาจริงๆแล้วแต่เตานะคะ แต่ว่าโดยเฉลี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีค่ะ และเดี๋ยวกลับมาดูเค้กตัวนี้ว่าน่าทานขนาดไหนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราได้พักตัวบราวนี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทำในส่วนของตัว sea salt คาราเมลกันค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ตัวนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องรอให้น้ำตาลเป็นเหมือนสีคาราเมลก่อนเลยค่ะ แล้วเราค่อยใส่ส่วนผสมอื่นตามลงไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มเป็นสีคาราเมลเรียบร้อยนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ กระเด็นเล็กน้อย เพราะว่ามันเป็นน้ำนะคะ เพราะว่าเราต้องยกขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่งั้นตัวคาราเมลจะไหม้นะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็พอเริ่มร้อนอย่างนี้แล้วค่ะ ลดไฟนะคะ ใส่วิปครีมค่ะ มันก็อาจจะกระเด็นเล็กน้อยเหมือนกัน เพราะว่าวิปครีมเราเย็น ไม่เป็นไรนะคะ ถัดมานะคะก็ใส่เนยค่ะ คนให้เนยเข้ากันนะคะ แล้วก็นมข้นค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกลือนะคะ ตอนนี้มีกลิ่นหอมของคาราเมลมากๆเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราก็จะเคี่ยวเขาไปแบบนี้นะคะ จนน้ำคาราเมลมีความเหนียวแล้วก็แห้งนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะตัว Sea Salt Caramel Sauce เราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดเขาไว้พักให้เย็นนะคะ พอพักเย็นค่ะ ก็มันจะมีความเหนียวเพิ่มขึ้นของตัวซอสตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนิมจะวางไว้ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ตัวบราวนี่ที่เราอบเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะนำมาเอาไส้ออกค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูวิธีการกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นในส่วนของบราวนี่ค่ะที่เราอบแล้วนะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวนิมก็จะนำมาตัดในส่วนผสมและใส่ไส้นะคะอันดับแรกเลยค่ะ ก็ เราจะใช้อุปกรณ์นะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีนะคะ ตัวนี้มันคือเป็นตัวเหมือนกับที่ ควักไส้ผลไม้ค่ะ เหมือนไม่ใช่ไส้ผลไม้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนทำเป็นสกู๊ปอะค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีใช้ช้อนเล็กๆก็ได้นะคะแล้วก็ตัดไส้ออกมานะคะ ตรงกลางให้เป็นกลมๆ นะคะ พยายามให้ดูขอบสวยงามนิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไส้ค่ะ ตอนนี้ตัว Sea Salt คาราเมลเราก็เริ่มเหนียวขึ้นแล้วนะคะ คนให้เข้ากันก่อนรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้ถ้าทำเยอะๆใช้เป็นถุงบีบก็ได้นะคะ มันก็จะ ใส่เข้าไปในช่องง่ายกว่านะคะ โอเค เรียบร้อยเป็นหนึ่งอัน ไส้ออกนะคะ ถ้าเราชอบตัวให้มันมีไส้คาราเมลเยอะๆค่ะ เราก็เจาะเขาลึกลงไปอีกก็ได้นะคะ มันก็จะได้ไส้ที่เยอะนิดนึง แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แต่วันนี้นิ่มจะควักลงไปลึกหน่อย เพื่อให้ได้ไส้คาราเมลที่เยอะๆค่ะ โอเค ตัวที่ ไม่สวยงามเทออกให้หมดก่อน นะคะ ใส่จนเต็มเลยนะคะ เรียบร้อยน่าทานมากๆ ก็เดี๋ยวนิมขออนุญาตไปทำให้เสร็จให้หมดนะคะ แล้วก็กลับมาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนู Sea Salt Caramel Lava Brownie ค่ะ น่าทานไหมคะตอนนี้ค่ะ ลาวาไหลเยิ้มเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้ไอเดียเก๋ๆเมนูอร่อยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย